ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ารังสิตมันร้ายนะครับสาวสาวมอรังสิตเนี่ยบอกเลยว่าหนุ่มขับ จี เค เนี่ยรังสิตมันร้ายนะฮะสิบวันสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากออกรถกลับบ้านในช่วงปีใหม่อาจมีส่วนลดสุดพิเศษอาจมีโปรโมชั่นที่ดีนะครับแต่มันยังไม่พอนะฮะพี่ๆครับอันขายในราคาที่ถูกโคตรๆนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่ามันเป็นรถที่หลายท่านหากันอยู่แน่นอน ยิ่งถ้าเกิดอย่างวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยสายซิ่งนะถ้าเกิดเป็นในตระกูลเบนซินนะแจ๊สนี่ไม่ควรมองข้ามเป็นอันขาดนะฮะสวยมากนะครับภายในนะมีจอ touch screen มาให้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้เนี่ยสวยมากนะ การใส่รายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยคือแบบ Honda มันทำรถออกมาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับสำหรับในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ นะฮะหรือว่าประมาณไม่เกิน สามสิบ อะไรอย่างแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะนิยมนะครับแล้วก็อยากจะได้แจ๊สกันซะเป็นส่วนมากแต่ถ้าเกิดสิ่งที่มันหายากกว่าตรงนั้นเนี่ยคือคำว่าแจ๊สที่เดิมเหมือนออกห้างป้ายแดงเนี่ยจะไปเอาจากไหนดีแจ๊สเนี่ยจะมีคนทั้งคนที่ชอบแบบแต่งซิ่ง และจะมีทั้งคนที่ชอบแบบเดิมๆแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นวัยรุ่นทั่วไปครับอันนี้เชื่ออ่านได้เพราะว่าอ่านผ่านในช่วงตอนนั้นมาก่อนเราใช้เป็นแบบเดิมๆแบบนี้เนี่ยมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแฟนเรานั่งสบายพาลูกพาคุณพ่อคุณแม่ไปทงไปเที่ยวอะไรพวกนี้ได้คืออีกอย่างหนึ่งนะฮะสิ่งที่มันแตกต่างนะครับสำหรับบางท่านเนี่ยที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ภายในครอบครัวนะรถพวกนี้คือ fitment มันเตี้ยถูกต้องใช่ไหมฮะแต่พอเวลาเราขึ้นมานั่งในห้องโดยสารแล้วเนี่ยสำหรับอย่างผู้สูงอายุเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะไม่ลำบากในการนั่งแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นอันนี้ยกตัวอย่างนะรถเก๋งบางรุ่นเนี่ยที่ fitment ตัวรถมันต่ำๆเลยนะครับพอเวลาอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งเนี่ยมันจะติดในช่วงตัวหัวเข่ามันอาจจะนั่งไม่ได้สบายมากแต่ตัวเนี้ยถือว่ารถมันไม่ได้ต่ำแบบ ต่ำแบบต่ำต่ำเตี้ยเลยอะนะฮะเนี่ยอันนี้คือเป็นทรงเดิมๆเลยและมันนั่งสบายนะฮะตัวเนี้ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยหลายคนก็อาจจะทราบแล้วว่าเป็นตัวรุ่นย่อยอะไรแต่บางคนยังไม่ทราบเดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีการตั้งคำถามอีกคลิปหนึ่งนะฮะเราไปดูด้านนอกกันนิดนึงครับอันนี้อาจไม่ต้องดับรถนะ เพราะว่าจะได้ดูตัวเครื่องยนต์ไปเลย ตัวนี้เนี่ยเป็น อาร์ เอส นะครับถ้าเกิดอย่าง อาร์ เอส แท้เนี่ยมันจะมีเป็นโลโก้ อาร์ เอส สีแดงอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะ ไฟก็จะมีเป็น Daytime Running Light นะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น จี เค Minor Change นะครับตัดหมอกคู่หน้ามีแล้วก็ตัวกันชนล่างเนี่ยมันจะเป็นลายเหมือนกับคาร์บอนเคฟล่านะครับสวยๆเลยนะฮะแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำเป็น piano black แล้วก็ ตัวด้านล่างโลโก้เนี่ยนะครับหรือว่าแผงหลังโลโก้เนี่ยมันจะเป็นลาย honey หรือว่าตัวลายรังผึ้งนะฮะฟงไฟทุกอย่างก็คือติดหมดนะครับสำหรับอย่างรถพวกนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องแนะนำอะไรกับมันเยอะมากเพราะว่าใครๆก็รู้จักครับ Honda Honda City Honda Civic Honda Jazz ใครๆก็รู้จัก Honda เพราะว่าอย่างตัวรถเก๋งเนี่ยถ้าเกิดอย่างนั้นเป็นอ่าไม่เกินสามสิบนะหรือว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะแจ๊สเนี่ยก็ควรที่จะมองนะสำหรับอย่างวิ่งรับส่งแฟนนะครับให้แฟนขับใช้งานไปทำงานให้แฟนไว้ไปจ่ายตลงตลาดซื้อคงซื้อของมันสบายมันขับง่ายไม่ซับซ้อนด้วยแล้วก็ในเรื่องตัวการ service นี่สบายเลยนะครับแต่ Honda เนี่ยมันจะเสียอย่างเดียวก็คือตัวชุดแต่งของแต่งเนี่ยคือมันจะแพงท่อล้อมงล้อแม็กถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยราคามันจะสูงมากแค่นั้นเองครับที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเราพูดในเรื่องตัวการ service เนี่ยไม่มีอะไรเยอะหรอกนี่นะเครื่องพันห้านะครับสี่สูบเรียง ไอ วี Tech เขาบอกว่าแถวรังสิตมันร้ายเนี่ยเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะสำหรับตัวนี้เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ เอ บี เอส มีเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มียุ่งกับตัวไส้ในนะฮะใส่กรงใส่กล่องก็ไม่มีนะครับตัวโครงสร้างทุกอย่างก็จะเป็นของเดิมมาจากโรงงานทั้งหมดคานบนคานล่างเดิมนะฮะฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยเราเอาเข้ามาให้กับพี่ๆได้รับชมกันเนี่ย พี่ๆต้องเข้าใจนะว่าคันนี้คือมันเดิมสนิทเลยนะครับและอีกอย่างเนี่ยคือเป็นตัวรถปีใหม่นะตัวนี้ปีสิบเก้านะราคาเนี่ยบอกเลยว่าจะขายให้ถูกนะครับเพราะว่าก่อนในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวที่กำลังจะถึงในอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ยหรืออีกแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยต้องมีรถกลับบ้านนะ ทุกอาชีพนะฮะการที่ทำอาชีพนะครับอยู่ในจังหวัดไหนหรือว่าส่วนภูมิภาคไหนที่อยู่ในกรุงเทพก็ตามแต่ต้องออกได้แจ๊สนี่เราต้องทำให้มันเป็นรถที่จับต้องได้ง่ายมากที่สุดเพราะว่าหลายท่านเนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบแจ๊สแต่บางท่านชอบแจ๊สแต่อาจจะติดในเรื่องตัวราคาอาจจะมีส่วนหรือเปล่าอันนี้พี่ๆลองมาดูไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยล้อเนี่ยจะเป็นสี two-tone อาร์ เอส จะเป็นลายนี้ส่วนยางอันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็น Bridgestone นะข้างหน้าจะเป็น disc ข้างหลังจะเป็น drum นะครับผ้าบงผ้าเบรกทุกอย่างมีการดูให้หมดตัวระบบวงระบบเบรกทุกอย่างก็มีการ maintenance ให้หมดนะฮะเห็นไหมฮะดูช่วง fitment ตัวรถดิครับนี่ของเดิมติดรถมานะทรงแม่งสวยนะแต่คือสำหรับอันมองเนี่ยหรือว่าในความคุ้นชินเนี่ยกับการนั่งรถเก๋งทำคลิปรีวิวรถเก๋งขี่รถเก๋งมาเนี่ยนะครับ คือรถมันไม่ได้มีความเตี้ยจนเกินไป แต่ถ้าเกิดอย่างบางรุ่นอาเอาง่ายๆฮะพวกซีดานสี่ประตูอะ บางตัวระยะช่วงซุ้มล้อเนี่ยคือมันเหลือจากของเดิมเนี่ยมันเหลือไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ อ่ามัน มันก็เป็นการผลิตแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปติดปัญหาสำหรับผู้ที่มีสูงอายุแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยคือมันไม่ได้เตี้ยจนเกินไปเห็นไหมฮะเดี๋ยวสำหรับในคลิปหน้าจะเอามาเปรียบเทียบไปดูความสูงความเตี้ยของตัวรถในค่ายแบบนี้หรือว่าในค่ายเดียวกันแต่เป็นคนละรุ่นอย่างซิตี้หรือว่าจะเป็นตัวแจ๊สอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะตอนที่สองเนี่ยโอ้โหนี่อันพับเก็บโชว์นะอันพับเก็บโชว์เลยนะครับเก็บของได้เยอะอเนกประสงค์โคตรๆนะฮะอย่างถ้าเกิดเป็นนักศึกษานะครับไว้ขับไปเรียนมหาลัยขับเท่ๆขับเฟี้ยวๆนะฮะสาวมองนะครับเฮ้ยโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดานะคนนี้บอกเลยว่าขับแจ๊สนะไม่ไม่ธรรมดานะนะครับเนี่ยวัยรุ่นนะนิยมเลยสำหรับตัวเนี้ยนะครับใครที่กำลังหารถเก๋งใช้อยู่นะฮะถ้าเกิดมือหนึ่งมันไม่ไหวนะครับและอยากได้ความคุ้มค่ามากกว่าตรงนั้นอันมีมือสองดีๆคันหนึ่งคอยรองรับให้กับพี่ๆนะครับเราอาจจะอายุไม่ได้เท่าเทียมกันเราอาจจะเป็นคนละเพศกันนะครับเราอาจจะอยู่คนละที่กันแต่ในทุกที่เนี่ยอันจะทำให้พี่ๆออกแจ๊ส จี เค คันนี้ได้อย่างแน่นอนนะฮะด้านท้ายเหมือนกันนะครับมีโลโก้ อาร์ เอส นะฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับสปอยเลอร์นะฮะตรงนี้ก็จะมีติดรถมาเลยนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเสาอากาศก็จะเป็นตัวเส้นแบบธรรมดายังไม่ใช่เป็นตัวแบบ shark fin แต่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับจะเอาเปลี่ยนเป็นแบบตัวคีบฉลงฉลามอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ ตัวทรงรถเนี่ยคือมันสวยนะเนี่ยแฮชแบ็กเนี่ยแบบนี้แฮชแบ็กแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหล่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสาวๆมองนะหนุ่มๆอยากได้กันอยู่เยอะถ้าเกิดอย่างตัวแบบนี้อันจัดให้นะครับแล้วก็มันจะเป็นการพับแบบระนาบเดียวกันทั้งหมดนะฮะเพราะนั้นพอเวลาที่เราอาจจะใส่พวกแบบอย่างของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยใส่ได้สบายเลยนะคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างอ่าทีวงทีวีเฟอร์นิเจอร์นะครับที่มันสามารถยัดกับตัวตอนท้ายอย่างแบบนี้ได้สบายเลยนะฮะฝาท้ายก็จะเป็นตัวของเดิมนะครับ รถไม่เคยมีการชนมาอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ฝั่งเดียวนะ จะมีเป็น Smart Entry นะครับแต่ตอนนี้คืออันกำลังสตาร์ทรถไว้อยู่มันเลยไม่มีเสียงการทำงานแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราหยิบกุญแจออกมาเนี่ยมันก็จะเปิดล็อกปลดล็อกนะครับพวกนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกติเลย จี เค อาร์ เอส ฮะ วัยรุ่นชอบนะครับรถในกระแสอีกคันหนึ่งสำหรับใครที่กำลังหารถกลับบ้านในช่วงก่อนปีใหม่นี้นะฮะสิบวันสุดท้ายอันขายในราคาพิเศษและสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้มาเท่านั้นนะครับตัวนี้เนี่ย ภาษีพรบต่อเป็นปีหน้าหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะคันนี้ปี สิบเก้า จี เค อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถเดือนนี้นะครับจองร้อยเดียวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งผ่อนปี หกเจ็ด ดอกเบี้ย สอง จุดเก้าเก้า นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำมันให้เต็มถังด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างคือฟรีหมด ขัดสีเคลือบผิวตัวรถทุกอย่างคือฟรีหมด สปาตัวเบาะสปาภายในทุกอย่างคือฟรีทั้งหมดนะฮะ แล้วก็รับประกันหลังการขาย รับประกันคุณภาพ รับประกันโครงสร้าง อยากออก จี เค คันนี้กับอันปฏิพัทธ์ออโต้โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ สิบ วันสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้ ใครที่กำลังสนใจอยู่ เอาเงินมา หนึ่งร้อย บาท แลกกุญแจรถ Honda City คันนี้ และเดี๋ยวรออีก สอง วันอันเอารถไปส่งถึงหน้าบ้านให้ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง